ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับในส่วนของ TECNO Spark 20 Pro Plus นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวมาฟังสเปคกันครับ ครับ เริ่มจากหน้าจอนะครับ อยู่ที่ 6.78 นิ้วนะครับ จอเป็นแบบ AMOLED Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz นะครับ ในส่วนของชิปนะให้มาเป็นแบบ MediaTek G99 นะครับ แรมอยู่ที่8 จิก ROM อยู่ที่ 256 จิกนะครับ ก็ถือว่าให้มาเยอะทีเดียวเลยนะฮะ ในส่วนของกล้องหน้านะให้มา 2 ตัว 32 ล้านพิกเซลทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ กล้องหลังให้มาอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลนะครับ ลำโพงเป็นแบบสเตอริโอคู่นะฮะ ช่องเสียบเป็นแบบ USB Type C ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะ ชาร์จไว้ที่ 33 วัตต์นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะน่าสนใจแค่ไหนนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูสิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง สิริราช Soft Care Plus มีส่วนผสมของวิตามินอ e ีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical CPT หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า